ฟาร์มบักใหญ่ซะเขาเจ้ารวยพี่น้องแต่บ่มีลูกบ่มีเมียข้อยก็บ่ฮู้ว่าอยู่ได้จังไดเนาะบ่มีลูกบ่มีเมียแต่ว่าเขาเจ้ามีฟาร์มเนาะสองอ้ายน้องเขาเจ้าน่ะมีฟาร์มคนละแห่งเนาะแต่ว่าบ่มีลูกมีเมียว่าสองอ้ายน้องพี่น้องเขาจะบอกรวยๆพี่น้องมีดินดอนตอนหญ้ามีดินบักหลายซะแล้วก็มีแกะมีงัวพี่น้องแต่ว่าบ่มีลูกบ่มีเมีย <laughs> โอ้ยพี่น้องประเทศนี้เขาบ่ได้นิยมมีลูกมีเมียพี่น้องเขานิยมแต่ว่ามีเงินพอสบายดีทุกคนพาทุกคนมาเลาะซื้องัวกับหมู่ของพ่อสามีปีกายนี่ก็ซื้อนำเลาเนาะปีนี้ก็มาซื้อนำเลานางคำคูณข่อยก็ได้จากเลานี่แหละไปเบิ่งนำกันเนาะเฮาสิได้จักโตเมื่อมื้อนี้ฟาร์มเราติดแคมทางพี่น้องเพราะสั่นสิได้ยินเสียงรถแกะกับงัวเนี่ยปล่อยในโลกลอกเดียวกันเลยพี่น้องทางนั้นก็จะเป็นบ้านเรือนประชาชนสองสามมื้อแล้วแม่นพายุลงพี่น้องมื้อนี้ไคแน่มีแดดมีแดดแต่ก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเดี๋ยวทางพี่น้องที่ทุกคนได้ยินเสียงน่ะแม่นเสียงรถแล่นไปแล่นมาแล้วแม่นรถแกะมันดีใจเด้อพี่น้องแดดออกนี่อย่าว่าแต่แกะเถอะพี่น้องคนก็ดีใจคือข้อยนี่ดีใจเห็นเห็นอังเห็นแดดพี่น้องเขามาอยู่อังกฤษเห็นแดดนี่ป๊าดจิโธ่ข้อยเห็นแดดข้อยดีใจคือหยังนี่อันนี้แหละแม่นสายพันธุ์เทกโซทุกคนหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เทกโซนี่จะเป็นที่นิยมอยู่ในประเทศอังกฤษในภาคเหนือนี่ทุกคนแกะสายพันธุ์นี้เขาเจ้านิยมแต่ว่าอยู่ฟาร์มเฮาบ่มีเพราะว่าแม่แฟนเราบ่มักมันคือหน้าหมูเราว่าสิเด้และอีกอย่างหนึ่งก็คือสายพันธุ์นี่นะมันโตเตี้ยแล้วมันก็โตตุ้ยมันมันราคาแพงอะมันเตี้ยแล้วมันตุ้ยมันมันได้น้ำหนักดีพี่น้องอยู่ฟาร์มของหมู่ของพ่อแฟนเราจะมีนะทุกคนเราจะมักเลี้ยงสายพันธุ์นี้สายพันธุ์เทกโซ Hello how are you Are you okay แน่เบิ่งหน้าพี่น้องเห็นคนทางนี้แน่เบิ่งหน้าเห็นคนแปลกหน้ามันแน่เบิ่งหน้าเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่หน้ามันหน้ามันจะเป็นหน้าสั้นๆแล้วก็หูตั้งๆโตเตี้ยๆตุ้ยๆ Everyone how are you จะเบิ่งพี่น้องโตมันล่ะจะเป็นโตตันๆแบบนี้เทกโซนะมันจะเป็นโตใหญ่ๆเตี้ยๆโตตันๆสีหลายๆน้ำหนักดีคือหยังนี่พี่น้องเพราะฉะนั้นอยู่อังกฤษเขาเจ้านิยมกันทั้งเขตภาคเหนือมันเขานิยมราคาก็แพงอีกพี่น้องราคาจะลื่นจะลื่นโตอื่นจะลื่นสายพันธุ์อื่นพี่น้องนี่แหละเป็นแม่นางคำคูณที่ว่าข้อยซื้อลูกสาวเพิ่นไปอาทิตย์เอิ่นปีก่อนพี่น้องปีแล้วแม่นางคำคูณเด้ Your daughter okay? I take care. See? And then she good. She big girl. She have a good good body. สามีข้อยกับพ่อสามีกำลังเลือกงัวอยู่พี่น้อง ปีกายนี่ก็มาซื้อนำเลา ปีนี้ก็มาซื้อนำเลาอีก ที่จริงแล้วเราซื้อมาแต่ตลาดแล้ว แต่ว่ามันมันบ่พอพี่น้อง แล้วพอแฟนเลาอยากได้อีกเลาก็เลยลองมาถามหมู่เลาเบิ่ง หมู่เลาก็สิขายให้ เลาอยากได้ส่ำห้าโตว่าหมู่หมู่เลาก็มาเลือกเอาเบิ่ง ปกติ อยู่ฟาร์มแกะอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยพี่น้อง ถึงเราสิซื้อแบบว่าซื้อนำหมู่นำคู่กันก็แล้วแต่ ก็ยังต้องได้ผ่านธนาคารได้ไปผ่านแบบเสียเสียภาษีของเขาพี่น้อง บ้านเขามันบ่คือบ้านเราเนาะ บ้านเราถ้าว่าซื้อกันเป็นเงินสดอิหยังซี้นะ แต่ว่าบ้านเขาแบบว่า งัวเข้างัวออกก็ต้องรายงานทางรัฐบาลเบิด คือว่าฟาร์มเจ้าเนาะซื้องัวเข้าจักโตซี้นะก็รายงานรัฐบาล ซื้องัวออกจักโตซี้ก็รายรายงานรัฐบาลเบิดพี่น้อง บ่มีอิหยังที่เป็นความลับ เพราะฉะนั้นก็คือ อิหยังก็แล้วแต่เนาะต้องได้ผ่านการเสียภาษีเบิดทุกอย่างพี่น้อง อยู่บ้านเขาน่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเฮ็ดให้ อั่น ภาครัฐบาลน่ะสามารถเก็บเงินภาษีเนาะไปบำรุงถนนหนทางไปบำรุงโรงหมอโรงเรียนซี้นะ จึงเฮ็ดให้บ้านเมืองเขาเจริญเฮ็ดให้บ้านเมืองเขา มีการพัฒนาแล้วก็ทันสมัย แหมย่างมาหาเราเฉยเด้พี่น้องแทนที่ว่าเห็นคนสิย้านคนบ่จ้ะพี่น้อง งัวบ้านนี้เด้อบ่ได้ย้านคนเด้ มันเห็นข้อยแล้วมันย่างมาเบิ่งพู้น Hello how are you? Am I beautiful? Why you look at me? ฮะ ลูกเพิ่นโตบักใหญ่ซะ อันนี้เป็นแม่พี่น้องโตบักใหญ่ซะพี่น้อง โตบักใหญ่โตบักเตซะ บรรยากาศพี่น้อง มีแดดแต่ก็ยังหนาว คันว่าเราซื้อเนี่ยทุกคนตัวนี้นะ ตัวใหญ่ๆตัวนี้อย่างน้อยแล้วเก้าร้อย เก้าร้อยพาว พวกย่างมานี่นะ เราซื้อนำหมู่กันนี่ก็สิได้ถูกแหน่น้อยหนึ่งแต่ว่าก็ก็ต้องได้ผ่านการเสียภาษีอันนั้นอันนี้ของเก่าแหละพี่น้อง เจ้าสิย่างมาใกล้ข้อยหลายติเจ้าย่างมาใกล้แล้วข้อยก็ย้านเด้พี่น้อง มันต้องย่างเข้ามาใกล้เอาแท้เอาว่า Hello how are you? อ้าวอ้าวอันนี้มือข่อย อันนี้มือข่อย อันนี้มือข่อย you know <laughs> How are you? Why you not scare me? Huh? You scare me you know ซะว่าคุ้นแท้พี่น้องอก อกจะสิไปอยู่นำข่อยบ่ไปสันคอจนขึ้น Honey, you see this? He walk to see me นี่พี่น้อง <laughs> อ้าวสมพ่อว่ามันมาอยู่แล้วมันเห็นเสือเขานุ่งสีเขียว มันว่าเสือเขาเป็นหญ้าอุ้ย เสือเขาบ่แม่นหญ้าแม่พี่น้อง มันเห็นเสือเขาเป็นสีเขียวมันเลียมัน <laughs> อันสิย่างนำก้นข่อยหลายตีป๊าดตัวใหญ่แท้ตัวนี้พี่น้องตัวเถิก ป๊าดตัวมันตันพี่น้อง โอ้ใหญ่ดีเว้ย โอก จะสิย่างมาใกล้ข่อยหลายติข้อยก็ย้านอยู่แต่ว่าแม่นซูซี่ขนาดงัวตัวนี้ <laughs> อย่าซูซี่ข่อยหลายข่อยย้านเจ้าจะตัวใหญ่เหลือเกิน ข่อยย้านจะซนข่อย เอ้า เอ้าเอ้าฮัลโหล How are you? ฮะโอเคหนาวแลนเพราะว่า <laughs> วันนี้หนาคนละแลนนี้ใช่ไหมเป็นจังซันเนอะบางทีก็ยังแลนมาหากันอยู่มาทางนี้นี้แล้วพี่น้อง <laughs> บรรยากาศ ทางนั้นโอ้ตอนนี้ใหญ่คักป้าไม่ตัวใหญ่ๆพี่น้องงัวเรางัวนี่ฮะเกิดปีนี้ได้พี่น้องงัวนี่เกิดเป็นสองเดือนต้นเดือนหาปลายเดือนสี่ต้นเดือนหาพี่น้องอ่าห้ากว่าอายุห้าเดือนพี่น้องสี่เดือนปลายหาเดือนแต่ว่าตัวบักใหญ่บักใหญ่ก็พี่น้องเบิ่งติบ่ตัวบักใหญ่นี่ตัวบ่ได้น้อยๆได้พี่น้องงัวอยู่บ้านนี่เนี่ยถ้าโตใหญ่เต็มวัยอีดีล้อนะพี่น้องน้ำหนักพันกิโลขึ้นเมื่อก็ถ้าเป็นโตเทิกแห่งพันสองร้อยสามร้อยกิโลพี่น้องเอ้าจะสักเอ้ายังไม่หาเขาอยู่จะไปใกล้ๆคนนี้ไหมพี่น้องห้องหนึ่งก็แลนหนี้กันอยู่มาคือดีล่ะโอ้แต่ big boy แต่ big boy big boy big boy โอ้โหปลาสิโถพี่น้องสันคอมันโอ้โหฉันมาตัวใหญ่แท้เขาจะบอกให้พ่อสามีเขาเอาตัวนี้ก่อนมันขุดดีเลยขุดดีแล้วก็ตัวใหญ่สิโอ้คือสิแพงไว้ตัวใหญ่ตัวนี้ <laughs> ตายพี่น้องอายุหาเดือนหาเดือนนี่นานี่นานี่นามันใหญ่ซะตายหุ่นจะเบิ่งหุ่นมันหุ่นมันโอ้ยเสียยางน้ำกลนขอรัดได้ว่าเฮ้ยขอยานจะนะคนยางนี้มันก็ยางน้ำกลนพี่น้องว่าสู้ซี่ขนาดเลยงัวตัวนี้อย่าอย่าสู้สู้ซี่ขอลายอย่าบ่ต้องยางน้ำข่อย <laughs> อันนี้อันนี้น่ะก็บ่ปะแม่นี่น่ะก็ดูแต่นมแม่เลยอยู่ตัวนี้ก็โตเทิกโอ้งัวเนาะโตเทิกหลายเด้โตเทิกโอ้มีแต่โตเทิกพี่น้องนี่ก็เทิกกระเทิกโตโตสีดำพี่น้องโตสีดำกึ่นกึ่นหนาคึกๆอยู่นะมึงมึงหนาเพิ่นขยันสิบ่ให้ขอยานเพิ่นเพิ่นสิสู้ซี่เฮาเด้โอ้ you big boy อายุห้าเดือนพี่น้องแต่ว่าโตบักใหญ่ซะมีแล้วก็มีแล้วพี่น้องสามสี่ร้อยโลนี่โตบักใหญ่ซะเนื้อมันแน่นนะโตสีดำๆนะอย่าสิย่างมาตีเอาเอาอะอยากย่างมาไรเอาขอย่างมาหาจะขึ้นเอาเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้บ่ย่านหมอน่ะย่านข่อยแต่ว่าหมอนี่บ่ย่านข่อยจักดีพี่น้อง
That's the longest conversation I've ever had with him. That was it.
Uh, I kind I wanted to buy this field, and yeah, it's a six acre field, and I offered them a lot of money. You never hardly see one. We were out on the bikes.
You wanna go to our farm?
I said, you don't hardly see one around here now.
You go to see our farm, our farm, our farm.
And for a time, you were the, you would have thought they were the best thing. People going on, there was a lot of noise, but
A big boy, see honey.
you never saw that.
We have
Tacky, leave it alone.
ต้นไม้อันนี้นะทุกคน มันงามๆซะ แต่เขาจะปลูกป้าเหมียนไหนกแล้วก็ปลูกป้าไหวเฮ็ดหัว ไง ตอนมันเป็นดอกมันดอกงามเลยพี่น้อง มันจะเป็น หมากแดงๆนี่คือมันสุก มันสุกแล้วมันก็จะหนุ่มแบบนี้ทุกคน นกมันก็จะมากินเขาปลูกไว้ให้นกพี่น้อง เนี่ย งามก็นี่ บาง บางคนนะเขาจะก็เอาไปตบแต่งเป็นพวกประกอบกับซอดอกไม้นะพี่น้อง นี่ สรุปก็คือพี่น้อง ได้ห้าโตวได้โตวเทิกสี่โตวได้โตวแม่โตวหนึ่ง นางคำคุณพี่น้องสาว แต่ว่าน้องสาวเพิ่นหันเราบ่ขายพี่น้อง <laughs> คอยเราดีใจว่าเราสิขายเพราะสิได้เอาไปเป็นหมู่นางคำคุณอยู่ฟาร์มแต่ว่าเราบ่ขายเราสิเก็บปลาไว้เองปลาไว้เลี้ยงเพราะว่ามันโตใหญ่เราสิเก็บไปเป็นแม่พันธุ์นางคำคุณข้อยก็ปลาไว้เป็นแม่พันธุ์กันพี่น้อง แต่ว่าปีปีหน้าเพิ่นจะสิได้ถือเซิงพี่น้องแต่ปีนี้ก็คือ ยังปะให้เพิ่นอยู่งัวอยู่นี่นะทุกคนส่วนหลายเขาจ่ายประมาณสองปีหรือสองปีครึ่งจึงสามารถผสมพันธุ์ได้บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะอยู่บ้านเฮาก็ซะว่ามันใหญ่โตส่ำหนึ่งเฮาก็ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติแม่นบ่ล่ะแต่ว่าอยู่นี่บ่จ้าทุกคน มันจะต้องมี กำหนดอายุเท่าไรจึงสิสามารถผสมพันธุ์ได้ เพราะว่าหยังเพื่อ เพื่อรักษาอันสุขภาพของงัวเฮาเนาะให้มันสามารถ มีลูกได้หลายปีแล้วก็เป็นงัวที่แข็งแรง ถ้ามันมีลูกแต่น้อยมันก็จะเป็นงัวแคระเสียมันก็สิโตบ่ใหญ่เพราะฉะนั้น ก็คือ อีหยังก็ต้องมีระเบียบอีหยังก็ต้องมีแบบแผนแล้วก็มีแบบ มีประสบการณ์แล้วก็เขาเอิ้นว่าหยังพี่น้อง มีการกำหนดแบบละเอียดคือสัตวแพทย์เนาะกำหนดแบบนั้นแบบนี้ซี้นะ ก็ต้องปฏิบัติตามสัตวแพทย์ที่เขาเจ้าบอกเราเนาะ อีหยังก็คือ ต้องตามระเบียบตามแผนพี่น้องตามตามละ บ่ได้เป็นคือบ้านเราดอกบ้านเราแบบว่าเฮ็ดแบบ เอาแต่ตามมักเนาะพี่น้องแต่บ้านเขานี่บ่พี่น้องเฮ็ดหยังก็แบบมีมีวิชาการ เฮ็ดให้มันถูกหลักการ ก็คือเฮ็ดฟาร์มแกะอยู่ประเทศอังกฤษนี่เขาว่ามันก็ยากยากอยู่พี่น้องเพราะว่ามันต้องไปแล่นตามพวกเอกสารพวกระบบ ระบบสิ่งแวดล้อมระบบอันนั้นอันนี้ที่ทางสัตวแพทย์หรือสิ่งแวดล้อมเขาจะกำหนดให้เรา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ทุกคน ถ้าไผมักเกษตรกรฟาร์มที่ประเทศอังกฤษนะและก็วิถีชีวิต ของเมียฝรั่งในต่างแดนก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง นี่ทุกคน มีคนมาจอบมาเบิ่งอีกพี่น้องนั่นคือเทคโช มายืนเบิ่งหน้าเขาอยู่นี่พี่น้องไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย